ลูกค้าเลือกแต่ของที่ถูกที่สุดจริงๆหรือเปล่าไปดูกันค่ะ พัสดุเพิ่งมาส่งนะคะจากเซ็นทรัลออนไลน์เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่าขวัญสั่งอะไรในนี้ค่ะ อ้าวแล้วทำไมขวัญถึงไม่ซื้อในเน็ตที่เขารับหิ้ว กระปุกนี้นะคะ ในห้าง สี่พัน ถ้าเขาหิ้วมาเนี่ยหรือขวัญไม่รู้เขาไปเอาจากแหล่งไหนมาแหละคือ สองพัน กว่าบาท ถ้าถามขวัญขวัญไม่มั่นใจขวัญขวัญไม่แน่ใจแท้หรือปลอมไม่รู้ขวัญไม่ได้เลือกซื้อของที่ถูกที่สุด มือถือขวัญก็ไม่เลือกซื้อที่ถูกที่สุดนะคะถามตัวคุณเองตัวคุณเองเป็นเหมือนกับขวัญหรือเปล่าถ้าเป็นเหมือนกันเวลาคุณจะผลิตเสื้อผ้าจะทำเสื้อผ้า คุณจะทำเสื้อที่ราคาถูกที่สุดหรือเปล่าขวัญถามหน่อยเพราะในเมื่อเนี่ยขวัญเป็นคนซื้อเนี่ยขวัญยังไม่เลือกซื้อของที่ถูกที่สุดเลยเพราะขวัญไม่มั่นใจว่าของที่ถูกที่สุดเนี่ยมันเป็นของที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นในส่วนกลับกันคือขวัญเป็นผู้ผลิตขวัญทำเสื้อผ้านะคะ ขวัญก็ต้องไม่ทำของที่ที่ที่ถูกที่สุดเพราะอะไรของที่ถูกที่สุดต้องหาของที่ถูกถูกเพื่อมาทำให้มันถูกถูกจะได้ขายถูกถูกแล้วมันมีคุณภาพไหมทำของให้ดีให้มีคุณภาพเถอะค่ะ ลูกค้ามีเงินจ่ายถ้าเขาเห็นคุณค่า